วันนี้จะมาสอนวิธีการทำข้าวผัด แน่แน่อย่าเพิ่งปิด ถ้ามีข้าวหุงสุกใหม่ๆร้อนๆก็ตักออกมาใส่จานก่อนผัดให้มันเย็นเพราะถ้าเราผัดข้าวร้อนมันจะทำให้ข้าวแฉะ ถ้าข้าวมันเย็นแล้วก็ทำให้มันแตกก้อน เรามีอะไรบ้างรสดีสีสุก หอยนางรมหอยนางรม ไม่ต้องใส่เยอะเพราะมันจะทำให้ข้าวแฉะ ใส่น้อยๆพอว่าได้ใส่ <laughs> น้ำตาล น้ำตาลอย่าเพิ่งใส่แล้วก็อย่าใส่เยอะเรารอใส่ตอน ถ้าชิมว่ามันเค็มหรือไม่ก็ใส่น้อยๆให้มันพอได้รสกลมกล่อม มีอะไรมั่งมีไข่สองฟองทำไมถึงไข่ใส่ไข่สองฟองเพราะว่าถ้าเราใส่ไข่ หนึ่งฟองมันจะทำให้ข้าวผัดเราไม่กลมกล่อมไม่อร่อย มีอะไรกระเทียมทำกระเทียมเจียวให้หอมก่อน ค่อยเอา ค่อยเอากุ้งลง กุ้ง กุ้งเราจะหั่นเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ เพื่อมันจะได้เข้าพริกเข้าเกลือเข้าถึงเนื้อและกุ้งมันตัวใหญ่ด้วยเลยหั่น หอมเมื่อไรเมื่อเราใส่ข้าวลงไปแล้วหลังจากใส่กุ้ง เราก็ใส่อันนี้อันนี้ลงไปพร้อมเลยเพื่อมันจะได้สุก ให้รสหวานของมันออกมา แค่นี้แหละก็ได้ข้าวผัดที่อร่อย น่ารับประทาน ถ้าจำไม่ได้ กดดูใหม่ได้